โอเคก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะแอดมินเพจปืน BlanK GuN อยู่กับผมบู BlanK GuN นะฮะก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 30 เมษายน 2563 นะครับก็มี 291C นะครับผมนะ จะมีอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวลำกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตัวลำกล้องข้างในนะฮะนี่นะครับจะมีเหล็กคั่นนะเห็นไหม เห็นเหล็กไหมจิ้มให้โฟกัสหน่อยครับผม เห็นเหล็ก2เส้นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะลำกล้องห้ามไปถอดมันนะครับมันจะมีเหล็กคั่นอยู่ลำกล้องนะครับเป็น BlanK GuN นะ2914นะฮะ แล้วก็เป็น Glock 17นะครับของคุณมิสเตอร์ภูนะฮะก็ลูกค้าประจำของเรานะครับหลายหลายกระบอกมากแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะให้ดูลำกล้องเหมือนกันนะฮะนี่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะมีรูห้ามถอดนะครับห้ามถอดเด็ดขาดโอเค ต่อไปก็เป็นแรมโบของ เพื่อนพี่ชายนะครับเพื่อนพี่ชายนะโอเคเนาะเพื่อนพี่ชายของเจ้าของร้านนะฮะก็เดี๋ยวทำการจะส่งให้พร้อมกันนะฮะแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเราแล้วก็แมกกาซีนสำรองของคุณชัชวานทานังนะครับเป็นแม็กของ M906 นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มระบบกันเลยนะครับของปืนเพื่อนพี่ชายก่อนนะฮะ เพื่อนพี่ชายก็จะเป็นแรมโบดำนะครับผมนะแรมโบดำใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะฮะ โอเคเนาะนี่นะครับสภาพสวยงาม2แมกกาซีนนะฮะแมกกาซีนอยู่กับปืน1ตัวแล้วก็นี่แล้วพร้อมลูก5นัดนะครับ ดูเรื่องระบบนะครับ นี่นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะ ระบบ safe นะครับผม นี่นะครับระบบ safe นะค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับดีเลยนะครับนี่โอเคเนาะ ระบบ safe ใช้งานได้นะครับมี safe นะจิ๋วตะแจ๋วนี่แม็กที่2นะครับเดี๋ยวผมจะเอาแม็กที่2เนี่ยใส่แม็กใส่กระสุนเพื่อทำการชักคัดปลอกนะครับเช็คระบบการคัดปลอกให้ดูกันชัดๆนะครับ นะฮะทั้งหมด3นัดนะ3นัดนะครับผม1ว้าว2ว้าว3นะฮะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอย่างที่เห็นเลย ลูกหมดสไลด์ค้างอย่างที่เห็นเลยนะฮะ นี่นะครับเป็น 2015 R1644 นะฮะก็ระบบ safe เดี๋ยวเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่สามารถลั่นไกได้นะฮะปรับขึ้นไปลั่นไกได้นะฮะ ก็เดี๋ยวทำการจัดส่งให้ส่วนแม็กนะครับเป็นแม็กของ M906 นะครับตัวนี้นะ สามารถใส่กับตัว Rambo ได้นะฮะแต่ว่าแม็กของ Rambo ไม่สามารถใส่กับ M906 ได้นะครับนี่จริงๆนะ ฮะนี่จะต่างกับเจ้าแม็ก Rambo นะครับอันนี้แม็ก Rambo นะ จะให้เห็นนะครับฝั่งนี้เป็นแม็ก Rambo ฝั่งนี้เป็น M906 แต่ว่า M906 แม็กเนี่ยจะสามารถใส่ของ Rambo ได้แต่แม็กของ Rambo ไม่สามารถใส่กับ M906 ได้นะฮะนี่คือจุดเด่นของแม็ก M906 นะครับความแตกต่างก็คือนี่นะครับจะไม่มีร่องของ Rambo จะมีร่องนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูแล้วกันนะฮะจับ กระสุนปกตินะฮะ เห็นไหม1 2 3นะครับ แม็กทำงานได้ปกตินะฮะนี่นะครับบอกแล้วว่าแม็กของ M906 สามารถใส่ Rambo ได้แต่แม็กของ Rambo เอาไปใส่ M906 ไม่ได้นะครับคลิปนี้มีสาระนะคลิปนี้มีสาระโอเคไม่สามารถลั่นไกได้นะครับระบบ safe ของ Rambo ตัวนี้โอเคเนาะถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่ง magazine ของคุณชัชวานนะครับ ชัชวานทานังนะฮะชื่อชัชวานทานังนะครับผมเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะฮะชื่อเขานะครับผมชัชวานทานังนะฮะเดี๋ยวให้แอดมินไปซูมใกล้ๆนี่นะฮะชื่อของ ลูกค้าชัชวานทานังนะครับ ต่อไปเลยเป็นเจ้า2ตัวของคุณมิสเตอร์พูนะครับก็เป็น a x a Glock 17นะฮะอย่างที่รู้กันความสวยของ a x a Glock 17เนี่ยไม่ใช่ย่อยอยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ย่อยอยู่แล้วนะครับผมยิงลายล่องลึกนะครับ สวยงามตามท้องพระโรงนะฮะ นะครับผมสวยมากนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบพร้อมลูกกระสุน10นัดนะครับได้อย่างละ5นัด ลูกกระสุนลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เสียงสไลด์หนักแน่นเลยนะฮะเสียงสไลด์หนักแน่นเลยนะครับผมเรื่องระบบ safe เนี่ยถ้าคุณไม่จงใจที่จะเข้าไกเนี่ยมันลั่นไม่ได้แต่ถ้าตัวเนี้ยก็คือตัวเนี้ยไปง้ำอยู่กับโครงปืนนั่นเองนะฮะแต่ถ้าคุณกดไปปุ๊บมันจะเข้าพอดีกับไกมันจะแก๊กอย่างนี้นะครับนกทำงาน โอเคเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ3นัดเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ3นัดเหมือนเคย โอเคเนาะ มานะครับ ลองกันคัดปลอกกันเลยนะฮะ3นัดนะครับแม็กค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะแม็กแข็งนิดนึง ดังกล็อกแล้วนะครับ1นะฮะ2นะครับ3นะครับนี่เทออกได้เลยนะมันไม่ได้ติดอะไรนะพอลูกสุดท้ายลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้าง นะครับลูกหมดสไลด์ค้างเลยนะฮะอู้ปรับลงไปนะอู้แรงมากนะครับขอโทษทีนะฮะ ลื่นนะครับลื่นแล้วก็มือไปโดน ดีกระจกไม่แตกนะดีกระจกไม่แตกเดี๋ยวเสริมกระสุนให้นะครับเป็น5นัด ดีกระจกไม่แตกนะไม่มีอะไรนะไม่มีร่องรอยโอเคเนาะกลัวกระจกแตกเดียวไม่ใช่อะไรนะกลัวกระจกตู้แตกโอเคก็นี่นะครับถ้าไม่เข้าโก่งไกลนะ เห็นไหมถ้าคุณไม่จงใจเนี่ยไม่กดตัวนี้มันไม่ลั่นนี่ลั่นนะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกของตัว เจ้า2914กันบ้างนะครับ2914นะฮะโอเคเนาะอันนี้ลูก5นัดหน้าของเขานะ เอาให้ครบให้ครบไป กระสุนผมไปไหนไม่รู้นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเป็น2914นะครับเป็นพระเอกของเรานะฮะตัวนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผม อะแดปเตอร์2914แตกต่างกับ914ยังไงนะฮะจะมีเจาะ port นะครับ4รูนะครับเป็นตัวนี้เป็น2914เงินด้านนะแต่ไม่สามารถยิงรัวได้นะไม่สามารถยิง full auto หรือยิงรัวได้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะบอกอยู่เลยนะครับว่าเป็น2914นะครับถ้าตัว914ก็914แล้วก็สไลด์ก็จะต่างกันจะไม่มี port นะครับตัว914อะแดปเตอร์นะครับอย่างที่บอกนะครับ ในลำกล้องจะมีเหล็ก2เส้นนะครับอะแดปเตอร์นะครับวิธีการใส่นะครับหมุนลงไปเลยมันเป็นเกลียวของอะแดปเตอร์อยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ เป็นปลอกลดแสงนะครับ เป็นปืนยิงพลุแต่ว่าพลุของเรายังไม่นำเข้ามานะฮะ แล้วก็มีแส้นะครับ พร้อมกระสุนอีก5นัดรวม2กล่องก็เป็น10นัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบไอ้ตัวนี้ไม่มีปัญหานะ เมื่อใส่ไปแล้วคุณขึ้นสไลด์เนี่ยไม่มีปัญหานะ ผมบอกก่อนเห็นไหม ไม่มีปัญหานะ บางคนบอกผมใส่ไม่ได้แล้ว ผมกลัวมันกระแทกไม่มีนะ ไม่มีปัญหา นะครับ ขอบอกก่อนลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ เรื่องระบบ safe ปรับขึ้นไปนะครับ ปรับขึ้นไปนะฮะ ปรับขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบ safe นะ อันนี้เป็นระบบ safe ไม่สามารถลั่นไกได้เห็นไหมวืดวืดนะครับวืดแต่ full ไม่ได้นะครับ ดันไปสุดไม่ได้นะครับ ไม่มี full นะ อย่าไปดันฝืนดันนะครับ ปรับลงมานะครับ เป็นระบบธรรมดา automatic ธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ ปรับลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะฝืนนิดนึงนะ ตัวนี้ แต่สไลด์หมุนได้นะครับ ฝืดเลยแหละ หรือว่ามันลื่นมือผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองดันดูนะฮะ ตัวนี้ safe ค่อนข้างที่จะฝืด โอ้โห แข็งเลยแหละ safe แข็งเลย โอเค ลงแล้ว มันไม่ได้แข็งมากหรอกครับ ผมผิดจังหวะด้วยแล้วมือผมลื่นด้วยนะครับ บวกกับเนี่ยเห็นไหมมันหมดเลย นะฮะ บวกกับมันมากเลยนะครับ อันนี้ลั่นไกได้ปกติ double action ได้นะ double action ได้ double single ได้นะฮะ double single ได้นะครับผม โอเคเนาะ อะแดปเตอร์ก็หมุนเกลียวออกได้เลยนะครับ ก็จะมีแส้แล้วพร้อมลูกนะครับ เดี๋ยวจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับ เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ อย่างที่เห็นกันนะครับ สวยงามนะ2914เงินด้านนะครับ สวยงามมากนะฮะ ปรับลงมาสไลด์หนักแน่นนะครับ ปรับขึ้นไปเป็น safe นะ นี่หนึ่งครั้งนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับลงมานะครับ นี่นะฮะลั่นไกได้นะครับ double action ได้นะฮะ double single ได้นะครับผมนะฮะ โอเคเนาะโอเค เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผม การคัดปลอกนะฮะ3นัดนะครับ3นัดเหมือนเคยนะฮะ โอเคนะ ใส่ตอนนี้นะครับผม โอ้สปริงแม็กนุ่มนะสปริงแม็กนุ่ม สปริงค่อนข้างที่จะนุ่มเลย ผู้หญิงข้อผู้หญิงก็จะใส่ได้นะครับ ไม่ต้องใช้กำลังอะไรมากมายนะฮะโอเค เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผม1นะครับ โอ้
ระวังไก่
2นะครับ ไกลนะครับ ไกลคือ ถ้ามันไม่ได้ดันกระสุนเข้ามันไม่ได้ปัญหานะครับ เพราะว่าผมดึงค้างไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ ล่วงไปไหนเลยไม่รู้นะฮะเดี๋ยว ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามเก็บกระสุน หมดเวลาไปบานละ <laughs> แค่ตามเก็บกระสุนนะโอเค1นะครับนัดที่1เดี๋ยวผมจะลอง ไม่สโลว์ละไม่ค้างให้ดูแล้วนะครับ จะชักแบบ ต่อเนื่องไปเลยนะฮะต่อเนื่องไปเลยนะครับผม1 2 3เห็นไหมฮะ ถ้า smooth นะครับบอกเลยว่า2914 smooth มากนะครับนี่นะฮะโว้โหเกือบอีกแล้วเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะหนักแน่นเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นไปจะเป็น safe นะครับนี่นะฮะ ลั่นไกไม่ได้นะครับปรับลงมานะครับ ยิงได้ปกตินะครับ double action ได้ double single ได้โอเคก็จบไปแล้วนะครับของมิสเตอร์พูนะฮะพร้อมลูก10นัดนะครับเดี๋ยวผม ทยอยเก็บกระสุนคืนเขาก่อนนะฮะให้ครบ10นัดนะครับโอเคก็ครบแล้ว เดี๋ยวทำการจัดส่งให้วันนี้นะครับรอบจัดส่งวันที่30 เมษายน 2563นะฮะก็ปิด part ของเดือนนี้แล้วนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับลูกค้าที่เข้ามาตลอดเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับเริ่มกลับมาสู่โหมดกับปกติแล้วนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะฮะและอย่าลืมกด add ID Line มาที่นี่นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม YouTube ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ขายต่อไปนะฮะทำหลายคลิปมากนะครับไม่ต้องกลัวนะ ไม่น่าจะโกงนะครับ <laughs> ลูกปืนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับในแต่ละวันที่ส่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ โอเคทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับของมิสเตอร์พลูนะฮะก็2914เงินเงาแล้วก็ Glock 17 Exa นะฮะพร้อมลูก10นัดนะครับมีแส้ด้วยแล้วก็แดปเตอร์นะฮะส่วนคุณชัชวานนะฮะทานั่งก็เป็น Mac M906 นะครับผมนะแล้วก็ ของคุณพ่อศรีนวลนะครับก็คือคุณพ่อตานั่นเองนะฮะก็จะส่งไปให้กับเพื่อนของพี่ชายแฟนนะฮะก็เลยต้องส่งไปให้พ่อนะครับเดี๋ยวพ่อจัดการอีกทีหนึ่งนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวทำการจัดส่งให้เลยนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรเห็นเบอร์แวบๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้เห็นครบนะครับโอเคเนาะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะลูกค้าเยอะมากๆนะครับก็ขอบพระคุณจากใจจริงนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ